พี่น้องคะ พี่น้องคะหิมะหิมะหิมะ เห็นว่าหิมะตกปุยปุยพี่น้องคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ snow มาแล้วค่ะ snow
หิมะแรกของเมืองเยอตบอยพี่น้องเอ้ยงามงาม
งาม
งามบ่
สุดยอด
มาเล่นหิมะน้ำกันจ้าพี่น้องจ้า
เออมาเด้อมาเด้อ
เด้อมาเด้อ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วให้เล่นน้ำแน่ให้เล่นน้ำแน่
กันจ้า
พุ่นน่ะป้าดพี่น้องเอาพี่น้อง ผู้ใดบ่เห็นก็มาเห็นซะเด้อบัดนี้ ผู้ใดบ่เห็นก็มาเห็นผู้ใดอันเอาผู้ใดอยากเห็นเอาสิเอาไปทั้งนาให้เห็นบ้าง พุ่นพาพวกน้องเพิ่นมาแต่ในตลาดค่ะพี่น้องคะ พุ่นน่ะ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
สามสาว
สามสาวสามสาวอัน สามอันสามใบเทาสามใบนุ่ม ป้าดพี่น้องขาเบิ่งแม่พุ่นน่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวไปทั้งน้อง
สวัสดีค่ะ
พี่น้องขาพาน้องเพิ่นมาแต่ในเมืองแหม่ค่ะพี่น้องพุ่นน่ะเบิ่งดูพุ่นน่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งหิมะไปย่างย่างเจ้าย่างบัดนี้ข่อยสิไปน้ำก้นบัดนี้
เบิ่งทางเด้อ
เบิ่งทางเด้อสองเท่า
โอ้ยถอดแว่นตาก่อน ถอดแว่นตาก่อนมันสิเมือนป้าดพี่น้องขา เดี๋ยวก่อนเด้อเอาทั้งข้างลงบันไดก่อน โอ้ยข่อยก็จะได้ไปซื้อรองเท้าใหม่คือกันนั่นแหละ คู่นี้มันบ่ยาว โอ้ยเอามาให้พี่ให้น้องเบิ่งน้ำค่ะ พี่น้องค่ะป้าด
ไปไป
ตกเขาว่าสิตกอันหลายอีหลียามมื้อแลงก็ตกหลายอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ
เงินเอานะ
ตกหลายเลยมื้อคืนแล้วไปเฮ็ดงานได้
กันนั่นแล้วจังว่า
บ่หนูอันนี้แหม่โอ้ยเด็กน้อยเล่นเบิ่ง
เออ
เอาไปเล่นกระดานลื่นน้ำเล็กน้อย
เออ
ม่วนบ่บักหลาเอ้ย
เออ โอ้ยยอเล็กกับยอเล็กกับไม่ได้ อะ ยอวินฮอเล็กกับไม่ได้ โอ้ยว่าลูรีเด้อวะ โอ้ยโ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 ย พุ่นน่ะพี่น้อง ตกว่อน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 มาแล้วค่ะ
เอาค่ะพี่น้องเอ้ยมาเล่นมาน้ำกันจ้ามามามา
ปาดปาดปาดพี่น้องขาเบิ่งแหน่ พุ่นน่ะพี่น้อง ขาวให้ขาวว่า พุ่นน่ะค่ะพี่น้องขา ปาดพุ่นน่ะเห็นบ่มืดฟ้ามัวดินเลย เดี๋ยวสิเอาคลิปเลี้ยวจักหน่อยก่อน เดี๋ยวเอาคลิปเลี้ยวจักหน่อยก่อน เอาคลิปเลี้ยวจักหน่อยก่อน <laughs> เอามาจับให้นำแน่
จับจากไหน
เอา เออเอา จับให้นำแน่ข่อยสิอัน จับให้นำแน่ข่อยสิเล่น
เอามาสัตว์
เอาจับกล้องให้แน่
มามา
จับกล้องให้แน่สิเล่น
เอาสัน
เอาจับมาทั้งพี่ เอาหันหน้าไปหาเจ้า
โอ้
หันกล้องไปหาเจ้า
เอาโอ้พี่เฮ็ดได้ยาวบ่
พี่จะลงยูทูบอันนี้
โอ้โอ้เอาสันไป
น้องมาเล่นหิมะนำกัน
เอา <laughs> เออ ผู้เฒ่าผู้เฒ่าเล่นหิมะ
อยากเล่นก็เด็กน้อยแหม
เออ
โอเคค่ะพี่น้องค่ะ เนาะ มาเล่นหิมะนำกันค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ